กองทุนสวัสดิการครูเกษียณงาน โรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การพัฒนาโรงเรียน ที่จำเป็นที่ต้องมีการพัฒนารูปแบบ การจัดการสวัสดิการครู เพื่อสร้างขวัญกำลังใจแด่ครูเกษียณงาน และการแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อคุณครูผู้มีพระคุณด้วยหัวใจเซอร์เวียม ให้เป็นรูปธรรม มีมาตรฐาน ยุติธรรม มั่นคง และยั่งยืน ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประธานที่ประชุม คณะกรรมการพัฒนาโรงเรียนเรยีนา ได้หยิบยกประเด็นการตั้งกองทุนครูเกษียณ ขึ้นมาพิจารณาหาแนวทางความเป็นไปได้ และนางภาวดีจรัสมนัสกุล ผู้ดำรงตำแหน่งในขณะนั้น เป็นนายกสมาคมนักเรียนเก่าเรยีนาเชลีวิทยาลัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ และเป็นกรรมการพัฒนาโรงเรียน ได้สานต่อเจตนารมณ์ ในที่สุด ที่ประชุมกรรมการบริหารสมาคมนักเรียนเก่าเรยีนาเชลีวิทยาลัย ได้มีคำสั่ง สมาคมนักเรียนเก่าเรยีนาเชลีวิทยาลัย ที่ หนึ่ง ทับ สองห้าหกศูนย์ ลงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่อง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน จัดตั้งกองทุน คุณครูเกษียณงาน โรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ประภา วัฒนคีรีเป็นประธาน มีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จิราพรกุลสาริน เป็นกรรมการและเลขานุการ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มีระยะเวลาทำงาน เจ็ด เดือน โดยคณะกรรมการจัดตั้งกองทุน มีหน้าที่จัดทำระเบียบข้อบังคับ กองทุนครูเกษียณ รวบรวมข้อมูลครูเกษียณ ทั้งปัจจุบันและในอนาคต เพื่อวางแผนการให้สวัสดิการสมาชิกกองทุน กำหนดหาแนวทางในการดำเนินการระดมทุน ให้สอดคล้องกับแผนการให้สวัสดิการสมาชิกกองทุน ในเริ่มต้นเพื่อใช้เป็นเอกสารส่งมอบให้ผู้ที่จะมาทำหน้าที่ประธาน และคณะกรรมการกองทุนครูเกษียณ ชุดแรกของกองทุนครูเกษียณ ใช้เป็นแนวทางเริ่มต้น ในการบริหารจัดการกองทุนให้สะดวกราบรื่น และมั่นคงต่อไป ต่อมาในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คราวประชุมใหญ่สามัญประจำปี ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเอ็ด นางภาวดีจรัสมนัสกุล นายกสมาคมนักเรียนเก่าเรยีนา ได้นำเรื่องการตั้งกองทุนครูเกษียณเข้าพิจารณาในที่ประชุม เพื่อตั้งกองทุนครูเกษียณให้อยู่ในการบริหารจัดการของสมาคม ที่ประชุมมีมติ โรงเรียนเรยีนา เป็นผู้บริหารกองทุนครูเกษียณ โรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย ภายใต้การบริหารของคณะอุสุลินแห่งประเทศไทย มีมติเห็นชอบให้จัดตั้งกองทุนสวัสดิการครูเกษียณงาน โรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย ในเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีประธานและคณะกรรมการกองทุนครูเกษียณ มีนายกสมาคมนักเรียนเก่าเป็นรองประธานโดยตำแหน่ง และผู้จัดการโรงเรียนเป็นเหรัญญิกโดยตำแหน่ง ที่แต่งตั้งโดยโรงเรียนเรยีนา ทางกองทุนครูเกษียณประสานขอความร่วมมือในการจัดกิจกรรมระดมทุนเป็นครั้งครั้งร่วมกับสมาคมนักเรียนเก่าและสมาคมผู้ปกครองและครู ทางโรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการกองทุนสวัสดิการครูเกษียณงานชุดแรกขึ้น วาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีดอกเตอร์ยุวลักษณ์จิวกิดาการ อดีตรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ มหาวิทยาลัยพายัพ นักเรียนเก่ารุ่น สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นประธานกองทุนครูเกษียณ และมอบเงินตั้งต้นจากโรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย จำนวน สองล้านบาท ในการดำเนินการบริหารกองทุนสวัสดิการครูเกษียณงาน ตามระเบียบข้อบังคับ กองทุนสวัสดิการครูเกษียณงานต่อไป วัตถุประสงค์กองทุนสวัสดิการครูเกษียณงาน โรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัยมีดังต่อไปนี้ เพื่อช่วยเหลือเป็นเบี้ยยังชีพรายเดือนให้ครูที่เกษียณงาน เพื่อช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลบางส่วนให้แก่ครูเกษียณงาน กรณีเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาล เพื่อช่วยเหลือค่าฌาปนกิจให้แก่ครูเกษียณงานที่เสียชีวิต เพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของผู้บริจาค อาจารย์ดอกเตอร์ยุวลักษณ์จิวกิดาการ นักเรียนเก่ารุ่น สองพันห้าร้อยสิบสอง ประธานกองทุนสวัสดิการครูเกษียณงานคนที่หนึ่ง วาระสองปี เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิง ดอกเตอร์พัชราวรรณ ศรีศิลปะนันท์ นักเรียนเก่ารุ่น สองพันห้าร้อยสิบห้า ประธานกองทุนสวัสดิการครูเกษียณงานคนที่สอง วาระสองปี พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวสุดาลักษณ์เรี่ยวเทียนชัย นักเรียนเก่ารุ่น สองพันห้าร้อยสิบหก ประธานกองทุนสวัสดิการครูเกษียณงานคนที่สาม วาระสองปีบริหาร หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้จัดสรรเงินช่วยเหลือให้แก่ครูเกษียณจำนวน สามสิบสอง ท่าน ดังนี้เพิ่มเบี้ยยังชีพรายเดือน ได้รับเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาท ปรับช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลกรณีผู้ป่วยนอก ปีละ สามพัน บาท ในกรณีเข้ารับการรักษาพยาบาลจากโรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลเอกชน หรือคลินิกเอกชน ให้ใช้ใบเสร็จตามจริงนำมาเบิกได้ ค่ารักษาพยาบาลกรณีผู้ป่วยนอนพัก รักษาตัวในโรงพยาบาล ปีละ ห้าพัน บาท สวัสดิการสำหรับการดูแลระยะยาว Long Term Care กรณีคณะกรรมการกองทุน ประเมินและพิจารณาว่า เข้าข่ายเป็นผู้สูงอายุภาวะพึ่งพา ผู้ป่วยนอนติดเตียง ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ต้องมีเจ้าหน้าที่ หรือมีคนในครอบครัว คอยดูแลอย่างใกล้ชิด เบิกได้ปีละ ห้าพัน บาท ช่วยเหลือกรณีเสียชีวิต ห้าพัน บาท การทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศล เพื่อสมทบกองทุนสวัสดิการครูเกษียณงาน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ยอดเงินบริจาค และทำบุญทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อยสิบหก บาท ณ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทุนมีเงินคงเหลือ แปดล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดบาท สิบสอง สตางค์